สวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อย
บ่เติมเลย
พลัดถิ่น Channel เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันคือเก่ากับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเด้อจ้ะพี่น้อง
ฮัลโหล กูทักมาบอกเมียมันก็บอกเหลือ 2 ขวดก็แบบ
ซึ่งมื้อนี้สาวน้อยกะ อยู่ มุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยมาเฮ็ดบัตรเนาะจ้ะ
เออ
ซึ่งตอนนี้กะเฮ็ดบัตรแล้วแล้วเนาะ
อืม
ตอนนี้ระหว่างรอรับบัตรแล้วก็
จะทำ ลำบอกมันขายได้พรุ่งนี้วันนี้แหละแล้ว
รอรถทัวร์มารับเนาะจ้ะเฮาก็พากัน
น้องกดดันนะ
เฮาก็พากันมาหาข้าวกินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าถึงตอนนี้เฮาก็สั่งอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนจ๋านี่ก็มากันหลายคนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่เบิ่งจ้ะนี่เอื้อยจ้ะอันนี้คือเอื้อยสบายดี สบายดี
มันบังคับ
มันบังคับอีกแล้วก็จะมีนี่อันนี้สบายดี
เอาก่อน โทรหานุ้ยก่อน
อันนี้ก็น้องสาวสบายดี
สบายดีจ้า
อันนี้คนงามที่สุดในหานรถนมเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เอื้อยเนาะ มาเฮ็ดบัตรนำกันเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็แม่นเนาะจ้ะมาเฮ็ดบัตรนำกันนี่ก็อันนี้ก็งามสุดแล้วก็ขาวสุด คันเอื้อยนั้นเราเห็นเนี่ยเราคือสิสะอ่อนเนาะเราเห็นผู้หนึ่งแล้วยังว่าโอ้จะแม่นเจ้าขาวจะแม่นเจ้าขาวว่าซั่น เอื้อยที่เวียงจันทน์น่ะแหม
เออแล้วก็เว้าก็เด้ว่าเออผู้นี้ขาวกว่า
เออ โอเคเฮาถ่ากับข้าวมาเนาะจ้ะ
ก็งามเด้
ครับ
คนจริงๆคนนั้น
เราบ่ได้สั่งวะ
นี่จ้ะพี่น้องตำกุ้งสด
มัน ก็กลางๆนะว่าพื้น
กินเป็ดบ่ได้บ่
ลาบยังนี่
ถ้าเราคนที่บ่กินเผ็ดก็
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ว่าเผ็ดเนาะ
เราเป็ดบ่
ลาบเป็ดบ้านเฮา
ลาบเป็ดบ้านเฮาแล้วก็ตำตีนไก่พี่น้อง จะแซ่บอีหลีนั่นมื้อนี้ มาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกัน
น่าใส่อันนี้เนาะ
ยูทูบยังเราจะเข้าไปเบิ่ง
เปิดช่องนั่นไหนหน่อยบ่
เขาจะตามให้นี่
ช่องนั่นช่องกัน
สาวน้อย คนไกลบ้าน Channel
เออพอเฮ็ดแล้ว
มาพี่น้องมาบ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศมากินข้าวแซ่บๆนะสาวน้อยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ มา กินกับข้าวกระติบหน่อยๆนี่พี่น้อง พี่น้องปร่องปลายสุขูสุคน
ชิมเลยเด้อลงมือก่อนเด้อ
จวด
เอ๊ะ
อันนี้คือ ตอนแรกอิหยังก็
กินก่อน
ตำเล็บมือนาง
เผ็ดนะ เผ็ดกินไรนะ
เจ้าจะหมูกินเผ็ดบ่ได้
ปากเราเผ็ด
เจ้าสู้อยู่คอยบ่ได้เด้อ
ปื้ยของมาก
เออ
ซอยจุ
บ่เคยกินเด้อสาว
ป้าเจ้ากินบ่เอ่ย
กินป่ะ กินป่ะเอ่ย
จุ เจ้าเจ้าว่า
จุ
ลองก่อนโลดลองก่อนโลด
จะกินเลย เฮ้ยบ่เคยกินซื่อๆ
บ่เคยกินกัน
ต้องลอง
บ่ลองบ่หู
อืม
เนาะ
อืม
อืม
คือขอยบ่ลองอะขอยย้าน
ลองไว้จ้ะ
อืม
อย่าย่านนะ
เนี่ยค่ะ
เนาะอย่าไปหยันมาพี่น้องมาเด้อ ซอยจุพี่น้องซอยจุ
ต้องพักกันนี่บ้างหน่อย
ไม่กิน
โอ๊ยเรื่องมาก
อ้าวคนเขาไม่กิน แล้วจะกินกับอะไร
กินยังเลยบอก กินข้าวจุอย่างเดียวค่ะ
แมน เด้อพี่น้องเด้อนี่ ซอยจุ แซ่บๆนำกัน อยู่มุกดาหารเด้อนี่พี่น้อง
ยัง
อือ
ยัง
พอเอาไม่ได้
หือ
หลับเป็นยัง
กิน
ครบบ่ฮะ
ย่านวะ
ลาบหมูบ่ได้มันทำเป็น
ยังหลับมึงบ่
สั่งลาบหมูลาบหมู
อิ่มแล้วบ่ได้
ไม่กินเหรอ ทำไมอ่ะ
ข้าวกิน
ข่อยกินหมู
เอา
กินอิ่ม
เอาบ่
มาแม่ลอง
เอาแม่จะเอาแม่
เอามา จวดบ้างลูก จวดบ้าง
เลย
อ่ะ
แซ่บตัว
ไม่นอนเนี่ย
สุดยอดน้ำจิ้ม
คันเลยสิ
เขาจะพันไม่ใช่บ่
อืม
เย็บ
สุดเด็ด
ผมอยู่บ่ละเอียด
บ่คมเป็นไร โอเคป่ะจ๊ะ
แซ่บบ่
จวด แซ่บเข้มเลยจ้ะ
ผมนิดหน่อยอร่อย ผมนิดหน่อยแค่
เดี๋ยวตอนนี้ก่อน
เอาแม่จะ
กินซอยกันเด้อ
ซิมไหม
เย็นแขวดีป่ะ
เออมันยังเย็นๆ
เอาเหรอ
เย็นแขวดิ
เอาไปเลยเอาหมดเลยค่ะ
งานย่านบัดนี้ โหเย็นแขวย่าน
เขาต้องใส่
เอาอีกคำหนึ่ง
เขาต้องใส่อะไร
แล้วมันแสนบ่แสนมันก็หนาวนะเลยของสด
แมน
ต้องใส่ลาย
จะละลายบ่
เขาบอกกิน
พริกดิบน้ำแบบนี้
เนาะบ่มีเลยเออคือ ทอดแล้วบ่
ไม่ได้พริกทอดนี่
เอาแม่ตำมาเบิ
อ้าว
กินกับหยังบ่หูเด้อ
ดแล้วบ่
กินกันยังวะ
อันนี้ป้าหลับเป็ดบอก
เดี๋ยวตำมาเนี่ย
ฮะกินบนหน่อยกินตายซะบ่
เพิ่นได้หลับเป็นยังหลับหมู
ลาบหมูสั่งเลยค่ะกินได้ เห็นอยู่
ยังหั่นหมูอยู่
โอ้ตายแล้ว
แซ่บบะวง
มาไปมาไป รอไว้ก่อน
อันแล้วคือกินหน่อยแท้
รอแล้ว
ไอ้ที่มด
เนาะกินอะไรจ้ะ
ห่อใช้ท้องบ่
ให้เพิ่นบ่กินบ่
เจ้ยห่อไปใส่ใส่
ฮะ
คนมีตู้เย็นซื้อที่บ่
มึงสั่งยัง
สั่งนมย่าง
แต่เพิ่นกินนมเมื่อคืนนี่เพิ่นติดใจ
เอาดิ
สั่งแล้ว
ก็เสียบเดี๋ยวปนสั่งเนาะ
ข่อยบ่ได้กินนะ
เจ้าไม่เจ้าคนนำเมื่อกี้เราให้คนละอันคนละอัน
นมมาแล้ว
เออแบบเอาบ่เอาบ่เยอะเอาให้คนละอัน
ขี่ให้
เราแบ่งให้
ตีนร้าน
ก็นั่นแหละ คนที่เต้นเยอะๆมันเอากระดาษให้เลยนะ
มันบ่ได้ชวนมาสั่ง
ไปมันกันเลย
น่าบ่ได้
แล้วทางทอดคางเป็ดอันนี้เราก็ให้คนละอัน
ซอยจุพี่น้องซอยจุ
เออคนทางเป็ดเราสั่งสอง
ทั้งกุกมีแต่กุกเลย
นมหมูกับสั่งสองแล้วให้แล้วเหยาะให้เจ้าข่อยคนละอันคนละอัน
กัน
เออจะกินผู้เดียวก็ยันเกรงใจ กินน้ำส้มบ่
ดาวทำไมไม่กินอ่ะ
หมกกะอาดิเฮ้ย ไม่ให้กูชิมบ่
เออลองดูดิ ลองไม่เสียหายหรอก
เดี๋ยวไปเอาน้ำอ้าวบนน้ำผง
แซ่บวงกินไหมวง
พอแล้วน้ำเปล่าก็ได้ ให้เล่น ใจแต่น้ำแข็ง
มันเย็นก็พอ
ที่มีอย่างบ่
อืม
อืม
ไม่ยัง
ไม่ได้ข้าวเลยอย่าง
ไม่คิดว่าที่แรกก็คือข้าวที่เหนียวค่ะ ก็บอกแล้วว่า
มันยังว่า
เอาเผ็ดกระยา
ร้านเนี่ย ร้านเนี่ยเอาไปเห็นเลย
เจ้าเขียนไปหรือว่าลาบหมู เราให้
ตำกุ้งสดเหล้าหมอ
ยังเห็ดอยู่ฉัน
บรรทัดบนเลย เนาะ
จวดหน่อย
จวด จวด อือหือ
อิ่มเลยเจ๊เราถ่ายกินนมบ่
สั่งขึ้นไป
นม
ได้กินมันย่างนะ
นมย่าง
เอาอย่างหรือเปล่า
เขากินไปท้องเสียบ่
เราไปลงตามก่อน
เห็นไหม เอาแม่เอ่ย
บ่นะ โอ้เอิญกินกัน
จวดแล้วนะ เราไปกินชั่วโมงเด้
เลิกกินข้าวหลามว่า
เฮาแบบทรงเถื่อนๆนะ
มาวางนี่แล้วนะ
เดี๋ยวเขาเจ็บเลย
โอ้โหเป็นตาแซ่บไปด้วยจ้ะเบิ่งเบิ่งเด้อ
มาพี่น้องจวดนมหมู
แซ่บบ่เอ่ย
ท่านได้หย่ำเลยหย่ำเข้าไปพูด
แซ่บว่ายังไม่ได้ทันกลืนแต่ว่าพูดเลยมันแซ่บ
<laughs>
เออ
เดือนเนาะ
ปลอมมาก
ก็ยับมาสิ
เออยังของมา
แต่ว่าเปลี่ยนไปได้
อืม
เรื่องผม
ไม่บ่มีอย่างเนาะกิน
แม่นั่นเอง
มัน หน่อยนี่เดี๋ยวหน่อยมัน
ชิมเด้อกินยังชิมดิ
อ้าว
คือจะลาดมาไหนนะ
น้ำ
ขมเนาะ
น้ำซอสน้ำหวานเนี่ย
น่าไม่ขม
แซ่บ
แซ่บก็กินไปเถอะ
กินไปเผื่อมันจ่อยเลยไม่ให้กินแล้วได้
เออบ่มีให้กินกระยามันดอก
ฮะ
ถ้าก็ได้กินข้าวเนาะตั้งแต่มาเนาะโอ้กินแต่ข้าวเปียก
เออ
มาไปกินโอ๊ยจักจังไรอยู่
บ่อิ่มบ่แซ่บเนาะ
บ่มีห่านให้เลือกเว้ย
บ่ว่าบ่อิ่มบ่แซ่บ
ไม่เพิ่นเพิ่นยังบ่แซ่บพอเรื่อยไป
มันบ่มีห่านให้เลือกเว้ย
ถ้ามาบ่แซ่บเขาบ่ไปจ้อยเลย
มึงกินหยัง
เออ
มีแนวกินคือเก่า
กินก็บ่กินบ่ได้เดือดร้อน
โอ้
ให้หมดได้เอ้ย
ไม่งัวด้วย อืม บักหลาย
หน่อยเดียวเอง
มาสอยกันเลยบัดนี้เอา
บอแล้วพอแล้ว
อ่าน
โตนำมานี่เลยนะตำเลย
มันจะเข้ากันเหรอ
มันจะเป็นอย่าง
ลองเออแม่นแนว
ลองมึงดู
มันเป็นปลาแซลมอนนะ
โอ้ย
ปลาแซลมอนนะ
แซลมอนนะ
คิดใช่ว่าเป็นปลาแซลมอนก็ได้ปะ
เออแซลมอน แซลมอน
แซลมอนพี่น้อง กินปลาแซลมอนเด้นี่ปลาแซลมอน
ใช่ไหม
สิ้นงัวเหรอ
อืม
งัวหรือหมูนี่
โอ้ยก็งัวเลยเนาะจะเอาหมูมากินดิ
งัว หมูเพื่อจะกิน
อืมเขาบ่เห็นนะหมู
จักแล้ว
ก็บ่กินข้าวจูใด
นี่บ่จุหมู
จักแล้วบ่เคย
บ่มี บ่มี
บ่มีชื่อหมูนะ
พี่ข่าวเนาะ
พูดถึงกินดิบๆไม่ใช่ผมมาแต่ก็
พอมันแห้งนะ
รู้ไว้
อิ่มอ่ะ ตำเสียบมาเลยเนาะ
อืมนี่แซ่บ
อืมแซ่บจ้ะ
นี่ยอมรับว่าแซ่บ
ถึงเครื่องอ่ะ
เนาะ
เอาไปตำมันหน่อยเนาะที่มีรสชาติเนาะ
เก็บไปที่
แบบกินอยู่บ้านเฮาเลย
ลมพัดไปเย็นลมพัดอ่อน
อืมใช่แต่ว่าเย็น
ได้เย็นปานใดเลย
บ่ฮ้อนน้ำแดดบ่แรง ไฟเหนือ
น้องในหนังของค่ะ
ตอนนั้นเขียนที่เขาบอกว่า
อันเดียวเรากำลังนั่งอันเดี
ให้ไปแจ้งอันนี้ไปแจ้งอันนี้นะ
คอยจะลืมได้
ใช่เป็นไก่บ่
บอกใกล้มันได้ลำไปไปแล้ว
คอยลืมเพราะว่าเจ้าเมื่อแล้ว
เราขายเป็นชั่วโมงเลย
ไก่เหลือเบิ่ง
เราไปหาเขากินเหรอ
อย่าเราคิดเขา
อันนี้บ่กินนี่บ่เราบ่อยากนี่บ่
โอนมีห่างเลย
ไปอยาก เขาอยากจำคือเขา
อยากกิน
เห็นมีอีกกลุ่มหนึ่งเห็นบอกเขาหนังกินมะม่วงอยู่นะ
เออเขาชื่อบ้านเนี่ย
เขาเลยว่าป้า
ในหานเพอหันได้เลย นั่นน่ะบอกห่วงก็เขาซื้อห่างอะไรเลย
อืม กินใจกินหันนะ
อยู่ห่างเธอนะอย่าซื้อมะม่วงห่าง
อืม
ไปขอซื้อกันเขา
เขาซื้อมานำเขามากินถุงนะ
หมวกดำๆนะ
หน่อยใหญ่นะนะมันเป็น
อืมแกะมึงแดง
เออ
แล้วหมูเอาออกแล้วเนาะ
มาออกกับป้าของเที่ยว
แม่เราออกไปลงราคาดอก
นมย่าง
เป็นบัตรท่องเที่ยวธรรมดาว่ะ
ทั้งหมด555
อืม
มาเฮา
เออก็ได้
หารกัน
พอดีหกคนเลย
หกคนหารดูหารเท่าไหร่
คนละร้อยเลย
เออเออ
หารเลยจ้ะ
คนละ100ไหม
555บ่
ได้การกับเขา
555ถือคู่ละ105
หกคนบอก
อ่าฮะ
บ่ฮอดแล้ว
คู่ละเท่าไหร่
บ่ฮอดร้อย
บ่ฮอดเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้
555บ่
555 บาท
น้ำมา
แล้วมาหารหก
หารหกเบิงหกคน แซ่บพี่น้องแซ่บอีหลีหันนี่ อยู่มุก
92
คนละ92 บาท
เอาให้ทิปแล้วไปซะ
ถือคนจังหวัด ถือคนละจังหวัด
ฮะ
ฮะ
ถือคนละจังหวัด
อัน92 บาท
ถือคนละ92 บาท
โย่
นี่ไงให้มันไป
เราต้องทอนมัน400ถูกแล้ว
กูเหลือบาทนี้แล้ววะ
แล้วเราบาบานนี่
55
แล้วถาบัตรอย่างเดียวถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว
555 บาทบ่
โอ้บานนี้เขาก็กลับกรุงเทพ
เมื่อ
เหลือ 45 บาทเลย
เลย
อ้าว
แล้วเลย
555ให้60บ่ต้องทอน
ทิปตั้ง5 บาท
ที่ตั้ง5 บาทขอบคุณนะคะ
เจ้านี่ใจดีขนาดเนาะ
1 2 3 4 5 6
โอ้โหบาทนี้
ไปซื้อน้ำจ้ะ
เหลือ 40 บาท
โอ้ย ให้เล่าซาขาซีนแล้วนะ ไปสื่อซีนมาเออให้เล่าซาขาซีน
เออมา กาข้าวเหนียว
เออเออเอาไป
กินซีนแล้วไปหลายตอนแล้วนั่นแหละ
จบ
จบใส่กระเป๋า
โจ
ไป
ตอนนี้ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องสิกลับแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดีบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า
เสียงมันจะดังอยู่บ่อยนะ